ฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
ที่ไหนครับ
มีอะไรครับมีอะไรครับพี่ใหญ่
ไหนน่ะที่นั่นที่ไหนครับ
ที่นั่นอยู่เมืองสกลครับนายอ๋อยครับ
นายออยนี่คือใครครับ
นายอ๋อยพี่แพนด้าปลอมและแมนปลอมครับ
โอ้ ถูกตัวแล้วสิ ขอใช้เป็นการ
เอาอะไรพี่ใหญ่
ไม่รีบหรอกบ่ฟ้าวดอก
โอเคอะไรครับ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ตำมะฮุ่งกุ้งสด
ตำหุ่ง
จดจด
ปูสด
กุ้งกุ้ง
อ๋อตำกุ้งสดแล้วมีร้านเดียวได้แหละ80 บาทถุงนึงเอาอย่างอีก
เอา แคบหมู ข้าวปุ้นเปล่า
แคบหมูข้าวปุ้นเปล่าสัก3 บาท
เออทำนี้ละไม่อยากอีโน
เอาตำกุ้งสด หนึ่งถุง
ตำมะฮุ่งกุ้งสด
เอาตำหุ่งกุ้งสดร้านนี้มีเขาขายอยู่ตำหุ่งกุ้งสดแล้วก็แคบหมูข้าวเปล่าข้าวเหนียวข้าวปุ้น3 บาทครับ
มุสาข้าวเหนียวนึ่งแล้วเต็มติ๊บ สบาย
โอ้ครับงั้นก็มี3 อย่างครับส่งประมาณ1 ชั่วโมงครับ
บ่ต้องฟ้าวหลาย
ครับผม
หลายเร็วๆแน่
ครับผมได้นะ
บอกว่า
โอเคครับประมาณ1 ชั่วโมงไม่ใช่มีตำหุ่งกุ้งสดข้าวปุ้น แล้วก็แคบหมูครับ
11 โมงกว่าก็ได้ดอกมาฮอดนะ
โอเคครับ
ขอบ
เดียวครับผมชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าครับครับผม
เจน
ครับผมครับผม ครับ
แล้วถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้ว รายการอาหารมาแล้วตำกุ้งสด สมุงกุ้งสดแคบหมูข้าวปุ้นมาส่งแล้วครับ120 บาทครับไลแมนมาแล้วครับไลแมนปลอมแพนด้าปลอมครับไหวครับผม ครับเรียบร้อยครับ
ซื้อมาแต่ไสนี่
ร้านเดียวดายร้านคนพัดครับราคา120 บาททั้งแคบหมูทั้งข้าวปุ้นครับถุงหนึ่งจะ80 บาทครับผม อร่อยเลยพี่ใหญ่ร้านไปท่าทั้งที่5 คิว ทางสกลพัฒน์ฝั่งซ้ายมาจากสกลพัฒน์อยู่ข้างว่าไปพบทางเขา
ใส่เสื้อสนุกเกอร์น้ำนอนเนาะ
ครับ
เสื้อตัวนะ
ครับ
เสื้อนะเสื้อนะ
โอ้เขาแจก เขาแจกแล้วก็นะโดนแล้วล่ะ
อยู่ใส่แพแจกร้านไหน
ให้สมัครแข่งขันเขาจะให้เสื้อตัวนึง
โถโถโถ
โอ้ยผมตกรอบแรกคนแรกสู้เขามาได้ ได้แข่งขันเหรอได้ร่วมมีส่วนร่วม
เออดีแล้วดีแล้ว
นั่นก็ตกรอบแรกที่กัน
เอา
เล่น
ดูแลกันนะดูแลเบิ่งแยงอุดหนุนกัน
ครับผม
โชคดีขอบคุณมาก ขาตั้งขาตั้ง ขาตั้ง
อยู่บนดอยมีเมฆลอย มีนกน้อย บินล่องลอยเต็มท้องฟ้า